เออ
มาแล้วเอาเลย
กดไลค์แล้วนะคะทุกคนไมค์ on แล้วนะคะ
พี่ต้นปิดเพลง
แกบอกเลยทำอะไรไม่ได้แล้ว
ปิดเพลงให้หน่อยครับ
รบกวนปิดเพลงก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
เสียงจูน
หนูเอง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาละมาละอันนี้คืออ่านเลยจ้ะ
โอ้ไลน์แล้วด้วย
โอ้
ได้
สาม
ยา
แล้ว
สามารถสวัสดีแฟนๆทางบ้านได้นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนั่นเลยตื่นเต้น
เออ
<laughs> ทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเอ่อชาวเจแลนด์ด้วยนะคะ
ทางไลน์ด้วย
ที่ชมผ่าน live streaming ครับ
โอ้โหสมเป็นพิธีกรมือหนึ่ง
ยา
นี่
ยังไงสิ
พร้อมแค่ไหน
พร้อม พร้อมมากค่ะ
เออ
พร้อมมากๆเลย แล้วก็ตื่นเต้นมาก
มี พร้อมความพร้อมมีล้านให้สิบล้าน
ๆ เออ
เอ อ เจอกันเลยบนเวที
ให้หนู
เป็นยังไงกับการแบบมีแฟนมีตในไทยครั้งแรกที่แบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้
เอาจริงไม่คาดฝันดีกว่า เพราะเราไม่ได้ฝันมาถึงจุดนี้เลยว่าเราจะต้องไปยืนบน stage ไปยืนบนเวทีที่แบบทุกคนแบบมางานของเราอะไรอย่างเงี้ยหนูหนูแค่รู้สึกว่ามีคนที่รักเรามันก็ ก็เยอะสำหรับหนูแล้ว วันนี้ก็มาเป็นแฟนมีตครั้งแรกของพวกเรา มันก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็พวกเราก็ได้ทำอะไรใหม่ๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นการเต้นร้องเพลง เจอพี่ๆเอ่อศิลปินหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ตื่นเต้นค่ะ
จูนเหรอคะ
ของจูนเหรอ จริงๆต้องบอกว่ารู้สึกดีใจ ดีใจแล้วก็ ภูมิใจจริงๆต้องขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ด้วยค่ะ ทาง เอส ไนน์ ที แล้วก็ผู้ใหญ่ทุกๆท่านที่เห็นอะไรบางอย่างในตัวพวกเราทั้งสองคนตั้งแต่เริ่มแรกอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่มาก เพราะจริงๆปกติเนี่ยเราจะมีแต่เป็น เอ็ม ซี T-pop Stage Let's Show
เออ
and today I'm a bit a singer yeah ก็จะแบบมันก็จะคนละมูดอ่ะมันก็ตื่นเต้นค่ะ
อ่า
แล้วก็แถมยังมีแขกรับเชิญที่เราต้องได้จอยกับเขาได้ร้องเพลงกับศิลปินจริงๆ
อืม
ก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆ
อืม เราขนโชว์มาขนาดไหน
โอ้เรียกได้ว่าแน่น
แน่นมาก
หนูเรียกว่าแน่นเลยค่ะ
ของ Enjoy คือมันสนุก
อ่า
เอ้ย spoil แค่นี้พอเออ
แล้วของพี่จูนล่ะเซ็กซี่
ต้องให้ Enjoy บอกเป็นไง
ไหนไหนไหนให้คำนิยามโชว์พี่จูนซิมันเป็นยังไง
เพราะสวยเพลินอืม
โอ้ เดี๋ยวมารอดูในโชว์ค่ะว่าจะเพลินจริงหรือเปล่า
เออเรียกได้ว่างานนี้เราก็ขนแขกรับเชิญมาเยอะมาก
เยอะมากค่ะ
แน่นเลย
ขนมาแน่นขนาดนี้คือแปลว่าเราต้องจอยกับเขาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ต้องจอย
ใช่ค่ะเพราะว่า <laughs> เพราะว่าเราก็เหมือนแบบเรียกว่าเป็นเกียรติมากเลยที่แบบว่าได้พี่ๆเขามามาเป็นงานแบบของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เรียกได้ว่า
อืม อืม
เขาก็มา blocking กันตั้งแต่ตั้งแต่เช้าเลยอะไรอย่างเงี้ยก็
ใช่
ก็ดีใจค่ะ
อืมก็มีทั้งแบบแขกรับเชิญที่คุ้นเคยกันมีน้องๆ
ค่ะ
T-Pop
ใช
อ่ะเริ่มจากแบ่บ T-Pop ATLAS ก่อนเลย
ATLAS เหรอเว้ย ATLAS น่ารักมากเอาจริงๆมันมีงานหนึ่งอะค่ะที่เราไปร่วมงานด้วยกัน
อืม
แล้วจูงกำลังหาแขกรับเชิญพอดีที่เป็นบอยแบนด์เต้นแบบเท้าไฟแลบเวทีลุก ATLAS เดินเข้ามา จูงก็เลยสะกิดผู้จัดการพี่แอลไปขอคิวเขาสิ
อืม
วันที่ยี่สิบว่างหรือเปล่า
อ่า
ชีก็ได้ค่ะ ก็เลยแบบว่าจิ้มเลย ATLAS นี่แหละ
ใช่ทุกคนจะได้เห็นพี่จูนวันนี้เท้าไฟแน่นอน
อืม อืม เธอด้วย เธอด้วย
อ่ะอย่าง Rooftop นี้อ่ะก็จะเป็นคนคุ้นเคยกัน
Rooftop เรียกได้ว่าเป็นรุ่นพี่ในบ้าน <laughs> แต่ว่าเราก็ติดตามผลงานเพลงของพี่ๆ Rooftop ค่ะใช่ก็เลยคิดว่า
<laughs> อืม
เฮ้ย น่าเอาพี่บีฟกับพี่โก้มาร่วมแจมด้วย ก็เลยเลือกเป็น Rooftop มา
อ่าแล้วอย่างพี่กอล์ฟ Fucking Hero ค่ะ
โหหนูรู้สึกว่าถ้ามีพี่กอบคือที่ไหนต้องมันแน่นอน
ใช่
วันนี้เรารู้สึกว่าเราอยากมาจอยกับพี่ๆเจแลนเราก็รู้สึกว่าโหเราดีใจมากเลยค่ะที่วันนี้ได้พี่กอบ
ใช่
Fucking Hero มาเป็นแขกของเรา
เชื่อว่าทุกคนต้องมีท่าอย่างเงี้ย
เอออ่ะทาอะไรนะ
ชัวร์ อย่างเงี้ย
<laughs> หนู
จริง
หนูเชื่อว่า
นี่แน่นอน
ทุกคนจะไม่นั่งเก้าอี้แน่นอน
เออ
เออ
อ่าแล้วปิดเงาปริศนาล่ะเป็นตามที่ทุกคนเขาคาดการณ์ไว้ไหม
ไอ้ <laughs> ก็คิดว่าทุกคนเดา
<laughs>
เดา <laughs> หนูเป็นคนชอบหลุด spoil
นี่ก็หลุดแล้วแหละ
ใช่คิดว่า
<laughs> ก็ลองเดาดูได้เพราะว่าทุกอย่างมันสามารถ
เปลี่ยนแปลงได้
ใช่ค่ะ
อืม
อืมแล้วอะไรที่พิเศษที่สุดในงานนี้อะ spoil มาสิ
อะไรที่
นอกจากจะ
อะไรที่
พิเศษ
มีความ
พิเศษ
สุด
สวยของ EnjoyJune ละ
ที่สุด ทุกคนจะได้เห็นลุคเอนจอยกับพี่จูนที่ใหม่มากๆที่
แล้วเอาจริงๆจูนจูนคิดว่าแต่ละโชว์อะ เราทำมาค่อนข้างทุกคนน่าจะคิดไม่ถึง
อืมใช่เหมือนแบบ
อืม
ใช่
เราพี่จูนอาจจะเป็นเป็นแนวสวยใสเอนจอยอาจจะเป็นแนวเซ็กซี่อะไรอย่างงี้พี่จูนอาจจะมาเท่ก็ได้วันนี้
เออ
ใช่
เออ
ใช่ค่ะ
เราจะมีแบบช่วงที่ให้แฟนๆได้แบบโยกตามขนาดไหน
โอ้โห
ก็หนูบอกแล้วว่าอย่างนี้
ตั้งแต่ต้นหนูบอกเลยว่าตั้งแต่เริ่มอืม
ตั้งแต่ต้นเลยเหรอ ก็คือไม่ต้องนั่งกันเลยยืน
<laughs>
ไม่ต้องนั่งเลยคือเก็บเก้าอี้ได้เลยค่ะบอกเลยว่าถ้าตั้งแต่เริ่มเราก็บอกเลยว่ามันแน่นอน
อย่างเดียว อืม แล้ว part ซึ้งๆจะมีมาไหม
มี
เอาอีกแล้ว
<laughs> ไม่อยาก
ถามไป
พี่เขาเอาอีก
เลย
ก่อน
แล้วตั้งแต่งานนู้นค่ะ
ไม่แล้วคือหนูเป็นคนแบบว่า
ค่ะดิ แล้วแม่จี้หนูมากเลยอ่ะ
ใช่ แล้วเป็นคนบ้ายอเขาถามแล้วก็อยากตอบอ่ะนึกออกปะ
เออมัน part ซึ้งๆมันจะเป็นยังไง
เพราะวันนี้เราจะมาเสิร์ฟ
ก็อาจจะมีค่ะ
อืมมีมีพาซึ้งร่วมกับเกตของเราด้วยใช่หวาน
เออ อืม
หวานว่า
หวาน
เอ้ยอย่างนี้แสดงว่า part ซึ้งก็คือหวาน
เนี่ยบอกเขาหมดแล้วเอาจบแล้ว
อุ้ยหลุดเหรอ
หวานร้อยหรือเกินร้อยวันนี้
เกินร้อยค่ะ
เออหวานแค่หวานแค่ไหนอะเอนจอยบอกสิพี่จูนบอกเกินร้อย
หนูเรียกได้ว่าทุกคนไม่ต้องเติมน้ำตาลเลยค่ะ มาเติมที่นี่เลยค่ะ Enjoy June
มาเติมเอนจอยจูนใช่ไหม
ใช่ค่ะ บอกเลยได้ความหวานความฟินกลับบ้านแน่นอน
อ่างั้นฝากแฟนๆหน่อยสิวันนี้ให้เตรียมพร้อมยังไงบ้าง
ค่ะก็ฝากพวกเราด้วยนะคะ Enjoy June J-Land First Johnny Jewel Fan Meeting ครั้งแรกของพวกเรานะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย พวกเราก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ตั้งใจซ้อมมากๆ ก็ฝากพี่ๆนะคะ กินข้าวให้อิ่ม
อืม
เตรียมยาดมเตรียม <laughs> ใช่เตรียมพร้อม
โอ้โหขนาดนั้นเหรอเตรียมพัดให้พร้อมพัดลมให้พร้อม
ใช่แล้วก็เตรียมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะความพร้อมเสียงกรี๊ดให้พวกเราด้วยค่ะ
อ่าให้พี่จูนซึ้งหน่อยดิขอบคุณแฟนๆหน่อยที่ส่งเรามาจนถึงแฟนมีตครั้งนี้
อุ้ยอ่ะก็
เขารู้จุดเลยอ่ะเขาสะกิดตรงไหนรู้เลยว่าพี่จูนจะมายังไง
ก็จริงๆต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่ค่ะที่ให้โอกาสพวกหนูขอบคุณทาง เอส ไนน์ ที นะคะ ขอบคุณ Conversation and ขอบคุณทาง Copy A นะคะ และจะขาดไม่ได้เลยต้องขอบคุณ J-Land ทุกๆคนที่ช่วยคอยผลักดันให้พวกเราสองคน มีจุดมุ่งหมาย มีมีเป้าหมาย จนมาถึงทุกวันนี้ได้
ใช่อะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เรียกว่าเป็นแรง support ละกันที่ตั้งแต่เริ่มต้นจนมาถึงสิ้นปีที่พวกเราได้ได้รู้จักกันได้เจอกันก็ขอบคุณที่คอย
ใช่
support แล้วก็เป็นกำลังใจให้ Enjoy กับพี่จูนมาตลอดค่ะ
วันนี้เราสองคนจะทำให้เต็มที่ค่ะ
สู้ค่ะ
อ่า
ขอเสียงกรี๊ดดังๆนะคะ
ค่ะเอาฝากปีหน้าหน่อยไหมฝากปีหน้าหน่อย
อ้าว ค่ะปีหน้าของพวกเรานะคะก็อย่างที่บอกไปพวกเราจะมี Special อี พี รินไม่มีวันรักค่ะเชื่อว่าทุกคนอยากจะเลี้ยงหลานของพวกเราแล้ว
อื ม ยังไม่หมดแค่นั้นยังมีเรื่องสองอีกด้วย
ใช่ค่ะยังไงก็ฝากทุกคนติดตามนะคะรับจ้างเลิกรักของ
ต้องฝาก
Enjoy กับพี่จูนด้วยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มานะคะพี่ๆ
วันนี้อาจจะแบบไปเลยไปเลยไม่รู้เรื่อง
ขอบคุณนะคะ อาจจะเป็นเรื่องนะเพราะหนูตื่นเต้นมากเลย
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคเด็กๆตรงกลางนะลูกมือถือนะคะหนึ่งสองดีค่ะหวานหวานๆค่ะหนึ่งสองโอเค
หนูใส่นาฬิกาเหมือนกันด้วยนะ
เออ
ขิง
ขิง
ต้องมีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
หูเจอหูเจอ
เอาล่ะ
พี่จูนกับเอนจอยขอกล้องนี้หน่อยได้ไหมขอแบบแก้มจุ่มได้ไหมโอเคค่ะ
ไม่ต้องขอก็จะทำให้
ใช่
สองสาวลูกต้องมาค่ะ
<laughs>
หัวใจมาหัวใจ หัวใจหน่อยหัวใจป้าแกหน่อยโอเคนั่นล่ะ
นั่นล่ะนั่นล่ะ
นั่นล่ะ
นั่นล่ะรอมานาน
แก้มจุ่ม
แก้มชีดแก้มชีดเออ เรียบร้อยไหมทุกคนตอนนี้ตอนนี้พี่ต้องวิ่งแล้วลูก
แม่ต้องวิ่งงานต่อขอบคุณนะคะแม่ขอบคุณนะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณที่รอหนูนะคะ
พานักเก้าอี้ไปคืนโต๊ะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
วิ่งงานวันนี้
วิ่งกลับมา
อีเวนต์เยอะมาก
ตอนเนี้ย
วันนี้อีเวนต์
จ้า
อ๋อ
รีบมานะ
เลิศ
เออมาดูนะดูนะ
รีบมาดูโชว์พวกหนูนะ